โอ้ขาดตลาดเลย
อ๋อต่อ เก็บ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 
เก็บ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  อีหมวยเก็บตังค์
เออ
เอาปลาดุกลงมาพี่ก็มีวะปลาขาว
ปลากังปลาดุกจนดำหมดเลยเนาะ
เครื่องตุ้ม
เครื่องต้มมาเบิ่งหาย่อมา มา ได้ปแปดโลให้ตัว เอาว่าเสือบเลอได้ซำนี้ สบายดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังย้างมาหาสาป่านะ มากับทีมงานสี่คนได้ อันข่าวเสือฮอดบอนช้าแล้วเนาะแต่เขายังบ่ทันฮอดเขาสิไปเบิ่งนำกันนะ อันบ่มอดว่าเห็นว่านในป่าลาย เนี่ยได้ อ๋อตะ อย่าให้ครูเตะใช่ไหมว่านี่เตะมาหน่อยหนึงละ
มาหาหน้านะคือคือเอาพวกทางสี เป็นรักษาป่า
วักนี้ปะ
เอาคู่ทางกับสี่เนี่ยหน้ามาเอาเชือกมาดึงนี่จ้า
เอสโซ
จ้า จ้า
ป่าลายเด้วักนี้ โอ้ เอ้ามีโคบ่ใช่เฮ้ย อันนี้อันนี้ว่าโคตัวใต้นะ
นี่แหละโคนาลีอยู่ป่า
เออ ว่างใหญ่กะยองเลย เนี่ยไหลจนจนไปเลยน้ำนะ เอาได้ นับแล้วก็เป็นเดียว
เก้า
เริ่มต้นที่บ้าผู้ไทย บ้าผู้ไทยเปิดโหเลิง
คู่
สาม
คู่หกสิบคู่
รอบนี้
สี่ ห้า หก
แต่ละคนนี่ต้องได้ตักหกสิบคู่
เจ็ด แปด เก้า
เพื่อป้องกันเทเป้กันเนี่ย
เจ็ด สอง สาม สี่
บัดนี้เฮาสิเป็นว่าผู้ไทยก่อน
หก
หนึ่ง สองสาม สี่
อ่ะบ่ผู้ไทยอ้อแล้วของท่านโมเนตมานี่
ห้า หก
คอยท่านในฮอดบอสินนี่
เจ็ด แปด
ทีนี้บ่เอาคู่หกนะแต่ว่าบ่ผู้ไทยเพิ่นหิ่งนะเอา
เก้า สิบ เอ็ด
คนละร้อย
สอง สาม สี่
คนละร้อยมันจึงแห้งไว้
ห้า หก เจ็ด แปดเก้าแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสาม เก้าสี่เก้าห้า เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า ร้อย
บะม่อนเป็นผู้สุดท้าย บะม่อนแล้วก็ค่อยอีบัดนี้ตั้งใหม่นับหนึ่งใหม่อีบัดนี้
แห้งก็ได้ จักสิมีปลาหรือบ่ ต่อประทันสานะมี มาสาแห้งแล้วผมบ่เห็น มันทำลายอ่างนี้ จักสิเอาปลาได้หรือ บ่ได้
เอาถึงฮับซื้อเนาะ ฮับซื้อ
โตนกน้ำเด้อ
แห้งแล้วได้ ยังอีกประมาณ ห้าสิบคู่ มัน ล่มๆกันแล้ว เป็นเดี๋ยวห้าพูดละห้าเถอะพูดละร้อยปลาย พอดีสองพันคู่แต่ยังบ่แห้งซ้ำนะยังอยู่เทิงนี้
ไอ้ดัด
ประมาณสองพันปลาย
จะฆ่าเหรอ
สองพันปลายคู่
ว่ามันน้ำไหล
อ๋อจ้ะ โอ้นะเกือบเคิบ
ปลามันก็ไว้ขึ้นมาแล้วมันนะ
อยู่เนอร์พวก
มา
เลย
นะ
นี่ตั้งแต่ปลาเลย
มันหักปลา
ดองขึ้นเลย
โอ้ตัวนี้ชนะมันมาน้ำน้ำนะนะ
ขึ้นมาเลย
ปลาไม่แต่ปลาขาวมาหาเก็บปลานะมันขึ้นมาน้ำพุละลายนะ
เดี๋ยวนี้
นะ
มาเลย
ถ้าเก็บเอาปลาขึ้นมาหนึ่งคู่
เลย น้ำน้ำไม้ได้ไหม โอ้นะ โอเค นะตัวใหญ่เลยเอาเลย
มาเลย
นะ
โอ้นี่นี่
โอ้โห ทำบ่มีสลิงนะจะมีสลิงนะโต้งเอาเลย นะ เอาเลย
โอ้ มาเลยมาเลยหมดญาติคนนะ หมดญาติเป๊ะมาเลย
โอ้ย เอาอีกท่านนะ โอ้นะลงหมดเลยนะ มาสิโอ้
โอ้ปลาขาวเนาะ
นะ
อ่ะ
เอาเลย โอ้
โอ้
ฮะไหลครับก็มี เอาไปท่านก็มี
นะ
มาเลย
โอ้ นะ ไหลโคตรเลย
ว่าปลาขึ้นมาน้ำคู่ก็ได้คุ้มพอ สมควรแล้วกับข้าวสาร
คุ้มขาเนาะนะป่าขึ้นมาน้ำคู่นี่นะ เป็นลายแล้ว
มาอยู่ว่าง
นะเป็น
โอ้ หมดเอาสลิงมามัน ผมมีเห็นโต้งนะซามากกดานละเก็บเอา ขึ้นมา
คุ้มขาก็ว่านี้ป่าว่านี้มีปลาซิวมันนี่มีปลาซิว
ขึ้นมา เออ เอ
โอ้ขาดตลาดเลย
อต่อ เก็บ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 
เก็บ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  อีหมวยเก็บตังค์ หมดแล้วปะ
มา
พอแล้วเนาะตัวนี้นะ เนาะอยู่อ่างนี่หลายคน
มาเลย
เดี๋ยวปะ
เออ
ลงท่านก็มี
เออ โอ้
คุ้มเลย คุ้มแล้วคอยปลาซิวอีกแล้วมันนี่
เมื่อกินอยู่หายบาบุไทยเฮ้ย
อืม มากิน
นี่ผักบัวผักบัวหรือผ้าผักเผือกกับโอ้
หอมลายได้หายบาบูไทยนะเดี๋ยวเขาสิเอามากินอยู่พูดได้ โอ้
เฉพาะมันขึ้นมานำคู่น้ำนะพอดีเคิงหม้อนึง
อย่าอย่าเอาเฮาได้คิดนะ
อืม อ่ะ มาบุไทยงมละวันนี้สิลงไปเบิ่งพู
ซิว มานขนาดเลยมัน
เดี๋ยวเลยมีอยู่บ่
มีอยู่ไหน
ไปเอาไปงมป่าก่อน
นี่ปลานี่
ได้เยอะ
นะมันนี้นะ
โอ้ปลาใหญ่เยอะเลย
สิเลยปลาไปเลย
สะดุก
เออ
นอนจุกโลยจุก
สิเลย ปลาดุกนะ
ป่านะฮีบ
ลงแล้วลงแล้ว
นี่นี่นี่โอ้
โอ้
ดูตึกโตกายแล้วกายแล้ว
โอ้
นะนะนะ
มามามา
เอาไปไหม
มึงนั่นปักมือปักมือเนี่ยปักขาบางผู้ไทยเนี่ยเอาไหมเอาไหมเอาเลย โอ้โห
โอ้
หมดกูแล้ว
จับเอามาท่านซะ เด้อเด้อเด้อ
โอ้ปลาดุกนะ
เฮ้ยมันคอยๆลงมาเองเด้อเออซึกซึก
นี่เนี่ย
ซึกซึก
มีเอาคู่โต้งมอเน็ต มอเน็ตมอเน็ตจับแล้ว
นี่
นี่ตัวนี้ตัวนี้ลงนี่ได้นี่
ปลาดุก
หางเองสิเด้อ
อะไร
มา ปลาเลยปลาเลย ไปเลยไปเลยมันนั่นจังฮักซื้อคู่ไว้ก่อน
มา สิเลย
นี่นี่
ซึกซึกซึก ฮะตัวนี้ก็น่าชอกโตอยู่นี่ก็มี
มันสนเนาะ
เออนี่
ปลาดุกสามสาม
นี่นี่นี่
สามโตสามโต
ตัวนี้ก็ลงนี่ได้นี่
พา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 มันสิปากมือได้ล่ะ
เอาเขาได้เย็บเขาได้เย็บเขาได้เย็บ
เด้เด้
ปักตีนะ
โอ้
ทางกองปะ
มอนแต่เช่นน้ำไม่เฮ้ยปลาดุกนะ
เอามีเส้นน้ำโตได้ มันยอมได้ปลาดุก
เขาว่ามอนบอกกล้าจับ นี่เราจับได้สามตัวแล้วปลาดุก มาอีกสิเหรอ
ยังยังยัง
มา
เดี๋ยวได้
เออ
ปลาดุกด่านนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้
ลึก
นี่นี่นี่เคมาได้เออเออ
ปลาขาวปลาลูกพลังลงมา
โอ้โอ้ โอ้ ปักมือนี่เสร็จ
ร้อย
นี่
จะโตแล้วปลาดุกนะเฮ้ยอ่ะตัวนี้ก็
ห้าหกตัวได้เขาจับอะไร
นี่ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวซึกซึกซึก
สี่เนาะห้าโตอ่ะ
โอ้เฮือนได้ละปลาดุกนะเฮือนได้ละ
บนเอาห้อมนะ
เห็นไหม
บ่ผู้ไทยกับบอแนตจับสองคน
นี่ นี่ เออ
เอาปลาดุกลงมาพี่ก็มีวะครับ
บอลงมาเพียงก็มีแล้วปลาโลสองโต
ถ้าเอาตัวหนึ่งแล้ว
ลงอีกแล้วลงอีกแล้วไปลงน้ำไหม
มาลายมา
มามา
น้ำตอนนี้แห้งเยอะน้ำนี่ตัวใหญ่นี่ ปลาฟ้าเฮ้ย
เอาดูดู ที่เลย
เอาดูไหม
โมโมโยโมฝ่าฝ่านู้นนี่ตื่นไปแล้ว นี่บักที่หกบ่นี้บักที่เจ็ดตัวนี้ปลาดุกนะ
นี่ นี่นี่นี่ ปลาดุกเลยอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่บ่
อืมอืม
ไปซะละ
ที่เลยตัวใหญ่บ่นี่
เนี่ยตัวใหญ่
กวาดกวาดนั่นนะกวาดนั่น
โอ้เฮ็ด
นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บักที่เจ็ดบักที่เจ็ดปลาดุกเออนี่นี่นี่ตัวเบิ้งเนี่ยตัวใหญ่นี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 ่ไผ่นี่
นี่ โอ้ป่าแถวพี่ แถวเทิงไป
นอนคุลอกเลยนะ
ผ่าน
ติดจะหรอ กินหินหมดนี้
เด้
โอ้ต้อง
เออ
ลูกใหญ่ดำคือ
มา คุกอ่ะ
อ่า โอ้ตัวใหญ่ละ
เออ
อ๋อพี่เยอะต้องกินลูกครับนี่
ไปเชื่อมาแล้วเฮ้ย
เต็มมาหนึ่ง
เป็นนึง
เฮาเนี่ยนะเจอ ป่านั่นท้องโค้งเจอกัน ตุ้มนั่นแหละเอาแยงมาเป็นพุ่ง
โอ้ป่าน้อย
ว่า
ป่าดุกปลากังอยู่ตะลุม
มีน้อยนะเขาอยู่เตอร์บอก ทางเข้าตาแห้งมันมีเห็น
ว่างนี้จะย่านอ่าวบ่ได้ดอก ฮะนั่นเลยคือกะเมื่อเบิ่งป่านำกันอยู่ที่พักแล้วทุกคนเอ้ย
กองได้
ป่านี่ก็อันป่าเฮาสามื้อนี้นะ เตอคู่นี่กับหม้อนึงนะอันนี้ป่าเฮาสาเมื่อวานนี่พอดีได้เครื่องตุ้มเลย ยึดเลิกปลาดุกซะนี่ อันนี้แม่นป่าสาว่านนี่ เอาเอาเอานะเฮ้ย วัดอันนั้น
หนึ่ง สอง มาเอาทีนับเอาไปได้ไปได้ประกัน
ไปได้เด้ เนาะเลย
สาม ว่า
นั่นนะ
ว่าไปแล้วนี้
สี่
เสียบมันสิบ้างเอาเนาะ
ดูคือฮอดและสาวเนาะเฮ้ยสาวปลายเนาะ
ประมาณนี้ประมาณเศร้า
เสียวเด้อจับปลาดุก
คันนี้มันมีอาวุธ
เออ
อาวุธ
อืม
ดาบสองเล่มติด
อืม
หู
ติดขมับคันจะหายข้างตบขมับ
ไอ้นี่น้อยถือมีดสองเล่มนะถือมีดเท่าถ้ำบ่ปลาดุกความท่ายมัน
ดาบสองเล่มเหน็บหูแล้วเว้าบ่ เบิ่งเอาเหน็บหูพุ
เออ
อืมตัวใหญ่เนาะ ดำได้ดำดีเลย
ครึ่งตุ้มเลย
ปลากังปลาดุกจนดำหมดเลยเนาะ
ครึ่งตุ้ม
เครื่องต้มเบิ่งเบิ่งเฮาย่อเบิ่ง เบิ่ง ได้บ่แปดโลเฮ้ยตัว
ฮะ
เฮาว่าสิบ่เลอได้ส่ำนี้
ได้
กว้างมาก
หึ
ซ้ำเล็กน้อย
บัดนี้เฮาสิพากันเมื่อหน้าบ่าวผู้ไทยนะอยู่ทางพุ
มันมีหูลงไป
เฮาสิเมื่อแวะเฮ็ดกินอยู่หั้นเมื่อก้อยปลาซิวกิน
เอามาโคนี่เนาะ ล้าง
เป็นหูลง
เพราะว่าบ่ได้กินแต่เหิงแล้วปลาซิวนะ
ล้างถังที่อีกรอบนึงยังมีนะ
อืมเฮาอาบขึ้น
เมื่อคืนนี้ก็กินแล้วปลากังนะ เป็นเรื่องก็ถ้าเบิ่งพุ่นแหละเฮาสิตัดภาพเพื่อเบิ่งอยู่หน้าบ่าวผู้ไทยเลย
โย่คือเรื่อง อันนี้จับเลยนี่
เฮาสิเอาปลาเฮาไปเฮ็ดกินอยู่หน้าบ่าวผู้ไทยนี่ โอ้ ได้มันหลายแท้ ปลา เพิ่นก้นมันไว้ละไปเมื่อวานนี่ อ้าไหกว้างแท้ อืมสองสามแยง ว่าสิ้นแล้วยังบ่ทันมานะ
โอ้มันบางกว่านี้
โกย
อืมเดี๋ยวข้าวแห้งถ้าเบิ่งนะสิกินให้เบิ่งเป็นจะแซ่บนะ
เออ อืม ลักโกยบ่าวผู้ไทยนะ ลักยอดเพลง จักสิได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งหรือบ่ตอนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เพราะว่าแบตเฮาน่ะยังเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เลยนี่ บ่มีแบตสำรองบ่ทัน ไปซื้อ ถ้าได้เงินขายมันพอแล้วจะไปซื้อแบตสำรอง เพราะว่าราคาก็ สามสี่ แสนพอ บ่แม่นต่ำแต้มนะ เป็นเรื่องขอโทษขออภัยนำหลายๆทุกคนเลย เพราะว่าแบตเฮาบ่ พอ สิถ่ายให้เบิ่งตอน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกะเดี๋ยวสิถ่ายเพลงมาไทยให้เบิ่ง เออกองก็เส้นเด้อนิดนึงเพราะว่าหนักปลาปลาซิว โอ้